รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการรอบเมืองไทย Variety เป็นยังไงบ้างคะกับการใช้ชีวิตเดือนแรกของปี หลายคนนะคะกลับไปใช้ชีวิตกลับไปทำงานในสังคมที่ค่อนข้างจะเร่งรีบ แต่สังเกตไหมคะว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ บางครั้งเราก็พลาดอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตไป รวมถึงเราไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดสิ่งเล็ก ๆ ที่อยู่รอบตัวเรา วันนี้ค่ะชลเลยพาคุณผู้ชมนะคะมาลองใช้ชีวิตแบบ slow life ใช้ชีวิตช้า ๆ ที่ไม่เร่งรีบกันหนึ่งวัน ที่อัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามกันค่ะ เพื่อที่เราจะได้ใส่ใจทุกรายละเอียด และสำหรับที่นี่กิจกรรมแรกที่เราจะมาทำกันนั้นก็คือตักบาตรค่ะ เช้านี้ที่อัมพวานะคะอากาศกำลังเย็นสบายเลยแหละค่ะ แล้วก็เชื่อว่าหลายพื้นที่ของไทยอากาศก็ดีแบบนี้เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น พื้นที่สูงติดป่าห้วยขาแข้งที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะคะก็เป็นมรดกโลกด้วย และตอนนี้ก็กลายเป็นแปลงสตรอเบอรี่ของชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงค่ะ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการปิดทองหลังพระ โครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตอนนี้กำลังผลิดอกออกผลสวยงามเป็นที่ดึงดูด และก็สนใจของนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ
จังหวัดอุทัยธานีก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายในการเดินทางเพื่อสัมผัสอากาศที่หนาวเย็นบนพื้นที่สูง ซึ่งมีอากาศหนาวเย็นไม่แพ้จังหวัดทางภาคเหนือเลยค่ะ แถมอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะโครงการปิดทองหลังพระ โครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี ในการแก้ไขปัญหาการบุกรุกและทำลายป่า ซึ่งได้สนับสนุนสร้างรายได้ในการปลูกพืชและดอกไม้เมืองหนาว ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ ต้นคริสต์มาส ให้แก่ชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง ซึ่งตอนนี้ผลผลิตก็กำลังเบ่งบาน ผลิดอกออกผลต้อนรับการท่องเที่ยว ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวไปแล้วล่ะค่ะ และสิ่งที่ได้รับการสนใจเป็นพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยว ก็คือการซื้อสตรอเบอรี่ ซึ่งปีนี้ปลูกเป็นปีแรก ทำให้ตอนนี้สตรอเบอรี่ไม่เพียงพอต่อความต้องการในแต่ละวันเลยทีเดียวค่ะ
ก่อนจะหมดหนาวนะคะ ก็อยากให้คุณผู้ชมค่ะได้ลองไปสัมผัสอากาศหนาวที่ห้วยขาแข้งดูนะคะ เพราะได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งแล้วมีสินค้ามีกิจกรรมให้เราทำกันตั้งเยอะเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นลองดูนะคะ เดี๋ยวหายหนาวแล้วจะหมดสนุกค่ะ การที่ได้มาใช้ชีวิตช้าๆ ใส่ใจทุกรายละเอียดแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ชนได้เห็นจุดหนึ่งค่ะ ที่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราไปชมชุมชนต่างๆ หรือว่าเที่ยวชมก็คือขยะค่ะ ขยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งก็ทำให้ความงามค่ะของชุมชนแบบนี้ลดน้อยลงไป ก็อยากจะฝากให้นักท่องเที่ยวนะคะ รวมถึงทุกคนค่ะ ไม่ว่าเราจะไปไหนก็ตามนะคะ ช่วยกันดูแลรักษาชุมชน ให้เหมือนกับที่เราดูแลรักษาบ้านของเรา บ้านของเราทุกๆที่ของเมืองไทยจะได้น่าอยู่แบบนี้ตลอดไปนะคะ
หลังจากทำบุญตักบาตรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ดอนหอยหลอดกันก่อนค่ะ เพราะว่ากว่าตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยนะคะ จะเปิดเต็มที่ต้องประมาณสามโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะงั้นเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดสัทธาธรรมค่ะ ซึ่งภายในโบสถ์ของที่วัดแห่งนี้นะคะ ก็เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราช แล้วก็หลวงปู่ขาวค่ะ ที่นี่เป็นที่สุดของสามโลกค่ะ สามโลกที่ว่านี้นะคะ โลกแรกค่ะ ก็คือว่าโบสถ์แห่งนี้คือโบสถ์ไม้สักทองฝังมุกหลังแรกของโลก และที่เลือกใช้นะคะ หอยมุกก็เป็นเพราะว่าที่นี่อยู่ใกล้ดอนหอยหลอดค่ะ และดอนหอยหลอดก็คือดอนหอยแห่งแรกของโลกค่ะ ไปสองที่สุดของโลกแล้วนะคะ และที่สุดที่ของโลกอันดับที่สามค่ะ ก็คือว่ากะละแมอร่อยที่สุดในโลกค่ะ โห บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลามาลุยดอนหอยหลอดแล้วล่ะค่ะ ก็ต้องนี่ค่ะ มาดอนหอยหลอด ก็ต้องเริ่มต้นด้วยนี่ หอยหลอดของแท้ <laughs> ซึ่งที่นี่นะคะมีอาหารทะเลขายมากมายเลยจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันนะคะ ว่าจะมีอะไรให้เราได้ชิมได้ทานกันบ้าง แต่ถ้าเกิดเรามาที่นี่เนี่ยฉันว่าบรรยากาศหนึ่งที่ดูแล้วรู้สึกแบบ สดชื่นแล้วก็สุขใจดูสิคะคุณผู้ชม ทุกคนก็ได้ซื้อของกินค่ะ แล้วก็จะมานั่งปิกนิกนะคะ ชมวิวทะเล ชมวิวทะเลเสร็จก็มานี่ค่ะ มาเล่นน้ำทะเลกันตรงนี้ ดูแล้วรู้สึกชื่นใจ รู้สึกชื่นมื่น ไอติมแท่งละสี่บาท ห้าแท่งยี่สิบ รับไหมคะ นี่ชิมแบบสดๆจากเตาเลยนะ อืมอร่อยมาก ร้านป้ามาลีขายยังไงนะคะ กล่องละร้อยโอเคเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อเอาวางไว้นี่นะ โหส่วนใหญ่ที่นี่ก็เป็นอาหารทะเลทั้งนั้นนะคะมีทั้งหอยหลอดปูตัวใหญ่มีทั้งแบบสดๆแล้วก็แบบที่ผ่านกรรมวิธีแล้วทั้งปิ้งทั้งย่างทั้งทอด ใครที่แบบชอบอาหารทะเลที่นี่แบบเป็นสวรรค์จริงๆ เมื่อสักครู่นี้นะคะก่อนที่เราเนี่ยจะไปลุยตลาดดอนหอยหลอดค่ะเราได้เห็นไปแล้วนะคะว่าแต่ละสถานที่แต่ละจังหวัดของไทยนั้นก็พยายามนะคะที่จะสร้างความโดดเด่นให้แตกต่างจากที่อื่นค่ะอย่างที่ดอนหอยหลอดนะคะนอกจากจะมีกะละแมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะแล้วอาหารทะเลอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นกันมาตลอดทางนะคะก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเหมือนกันแต่อาหารทะเลเหล่านั้นค่ะจะถูกนำไปแปรรูปแล้วก็เปลี่ยนเป็นเมนูอร่อยๆหลายเมนูเลยทีเดียวซึ่งวันนี้ชลลี่มีหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำให้คุณผู้ชมได้มาลองชิมกันแต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรนะนะอดใจรอแป๊บเดียวค่ะเพราะตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกำแพงเพชรกันก่อนที่บ้านศิลาแลงคอฟฟี่ ถ้าพูดถึงที่นี่มีอะไรโดดเด่นบ้างคะ หลายคนนะคะก็จะนึกถึงกาแฟเพราะชื่อบอกอยู่แล้วว่า coffee ใช่ค่ะกาแฟเป็นอย่างหนึ่งนะคะที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันแต่นอกเหนือจากนั้นที่นี่มีพระพิฆเนศศิลาแลงค่ะที่ทำมาจากศิลาแลงใหญ่ที่สุดในโลกหนักถึงสามตันค่ะ
ต้นกาแฟพันธุ์โรบัสต้าบนเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ของบ้านศิลาแลงคอฟฟี่ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเนินกรวด ตำบลลานดอกไม้ตก จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งที่นี่คือที่ปลูกกาแฟแห่งแรกของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ และตอนนี้ดอกก็กำลังบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมไปทั่วพื้นที่ สำหรับดอกนั้นจะมีลักษณะสีขาว กลิ่นหอมคล้ายดอกราตรี นอกจากนั้นบนเนินของที่นี่จะมีร้านกาแฟที่มีมุมเล็กๆหลากหลายมุมส่วนข้างเนินนั้นเป็นผนังศิลาแลง แกะเป็นรูปไดโนเสาร์ มีทั้งภาพแบบสามมิติเหมือนจริง ส่วนด้านหลังบนเนินนั้นเป็นลานกว้างที่จอดรถ แกะสลักพระพิฆเนศปางประทานพรด้วยศิลาแลงทั้งองค์ ซึ่งถือว่าเป็นพระพิฆเนศที่แกะจากศิลาแลงก้อนเดียวไม่มีรอยต่อ ซึ่งมีน้ำหนักถึงสามตัน
และอย่าลืมนะคะจิบกาแฟที่ผลิตมาจากบ้านศิลาแลงคอฟฟี่ด้วยคั่วเองชงเองอร่อยมากเลยแหละค่ะส่วนตอนนี้ได้เวลาเมนูที่ต้องชิมให้ได้ในชาตินี้แล้วค่ะจะเป็นเมนูอะไรตามชลลี่ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเบอร์เกอร์ปลาทูไทยกับกาแฟสักแก้วนึงได้ไหมคะพี่
ได้ครับ
เขาบอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดมาถึงที่เนี่ยเนี่ยต้องกินให้ได้ในชาตินี้นะคะพูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะคะ เสร็จอย่างรวดเร็วทำไมทำไมต้องเป็นเบอร์เกอร์ปลาทูไทยนะคะพี่
ครับ ครับเอ่อที่จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเขาเรียกกันว่าแม่กลอง
ค่ะ
ปลาทูอะดังที่สุด ปลาทูโป๊ะแม่กลองหน้างอคอหักเนื้อนุ่มหนังบางหางเรือ
อืม คือเป็นเหมือนกับเอกลักษณ์ของที่นี่ แล้วเราทำไมเราถึงนำปลาทูเนี่ยมาทำเป็นเบอร์เกอร์ในรูปแบบนี้
ใช่ อยากจะเอาของแม่กลองเนี่ย ที่มันโดดเด่นแล้วก็ทุกคนรู้จักอ่าก็คือปลาทูเอามาทดลองทำดู ฮะ
อ๋อ แล้วทำยากไหมคะวิธีการทำทำยังไง
ครับอ่าวิธีการทำก็ทำไม่ยากเราใช้ปลาทูโป๊ะแม่กลองจะไม่เหมือนกับปลาทูที่อื่น
ค่ะ อื
ปลาทูที่นี่นะ
ม ค่ะ
ปลาที่เข้ามาอยู่ที่เนี่ยเกินสิบห้าวันขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
มันจะรับสารอาหารจากแม่น้ำแม่กลองมันตัวมันก็จะอ้วนสั้นสั้นสั้น
อ๋อ
ฮะ
อ้วนแล้วก็สั้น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 
สั้นลงมา ก็ อ่ามันก็จะมันไม่เหมือนปลาที่อื่น
อืม
เราก็เอาปลาทูแม่กลองเนี่ยมาทำเป็นไส้เบอร์เกอร์
จะลองชิมดูนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวชนจะได้กิน
ฮะ
อืมพูดเลยว่า สุดยอด ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่แม็กซ์มากเลยนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งเอกลักษณ์นะคะของอัมพวาที่นี่ที่เราต้องมาลองกันให้ได้แต่ว่าเอกลักษณ์หรือว่าความโดดเด่นของที่นี่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้
ผมว่า ครับ
ที่อัมพวามีอีกหลายสิ่งหลายอย่างให้เราได้ติดตามกันเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ กลับมาอยู่ในรอบเมืองไทย Variety กันต่อนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเดินทางไปที่ตลาดอัมพวานะคะ แต่ระหว่างการเดินทางนี้นะคะ อยากพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดน่านกันก่อนค่ะ ที่นี่ก็มีความสวยงามเฉพาะพิเศษเหมือนกัน สวยงามขนาดไหนและมีอะไรที่โดดเด่นไปติดตามกันเลยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวน่าน วางแผนบูรณาการเพื่อพัฒนาทิศทางการท่องเที่ยวในจังหวัดน่าน ทั้งปัจจุบันและอนาคต โดยเน้นจุดขายที่เด่นชัด ตามด้วยการนำเสนอความเป็นมาของเมืองต้องห้าม ห้ามพลาด สำหรับจังหวัดน่านนั้นถือว่าเป็นดินแดนในอ้อมกอดของขุนเขาด้านตะวันออกของภาคเหนือ ที่อุดมไปด้วยธรรมชาติ พื้นป่า สายน้ำ ทะเลหมอก หล่อหลอมรวมกับวิถีวัฒนธรรมของผู้คนชาวไทยลื้อ ทำให้เสน่ห์ของน่านนั้นไม่ได้มีเพียงแค่ธรรมชาติอันพิสุทธิ์ แต่ยังมีศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีที่แฝงด้วยแรงศรัทธาในพระพุทธศาสนา ซึ่งจังหวัดน่านนั้นก็เป็นหนึ่งใน สิบสอง จังหวัดที่ถูกเลือกด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะจังหวัดน่านสวยงามจริงๆเลยนะคะส่วนตอนนี้นะคะเหลือระยะทางอีกไม่เท่าไหร่เองเราก็จะถึงตลาดอัมพวาแล้วล่ะค่ะระหว่างทางนี้ก็มีทิวทัศน์ธรรมชาติของแม่น้ำแม่กลองนะคะให้เราได้ชมให้ได้ถ่ายรูปแล้วก็ซึมซับกับความงามอากาศดีๆค่ะ สำหรับการเดินทางไปตลาดอัมพวานะคะก็มีสองวิธีค่ะก็คือทางบกก็คือรถยนต์แล้วก็ทางน้ำคือนั่งเรือแบบนี้แหละค่ะแต่โดยส่วนตัวนะคะคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมได้ลองมานั่งเรือแบบนี้ดูค่ะได้เห็นวิถีชีวิตนะคะของพี่น้องทั้งสองฝั่งแม่น้ำ อากาศก็ดีและยิ่งในช่วงแบบนี้นะคะ แสงสีทองระยิบระยับกระทบกับน้ำมันสวยจนอธิบายไม่ถูกเลยอะค่ะ มาถึงแล้วค่ะตลาดน้ำอัมพวานะคะถือว่าเป็นครั้งแรกของเชอรี่ด้วยที่ได้มาตลาดน้ำแล้วก็อยู่บนเรือแบบนี้ค่ะมันเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะคะเวลาอยู่ในน้ำแล้วมองขึ้นไปบนบกแล้วแบบ เห็นแบบพี่น้องชาวไทยมากมายมาจับจ่ายซื้อของกินอาหารกัน สนุกดีค่ะอยากให้ได้ลองมากัน เอาล่ะตอนนี้นะคะใกล้เวลาเทียบท่าแล้วล่ะค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะลงจากเรือนะคะเพื่อไปดูบรรยากาศค่ะของตลาดน้ำอัมพวานะคะว่าจะคึกคักขนาดไหนแต่ชนเชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เทียบท่าแล้วก็ได้เวลาลุยค่ะ หัว มันก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะใช้ชีวิตช้าๆเก็บทุกรายละเอียด จากการเดินทางของเรานะคะเราก็จะเห็นได้ว่าแต่ละที่เขาก็จะมีเอกลักษณ์หรือความโดดเด่นเฉพาะตัวเหมือนกัน ตั้งแต่ช่วงที่แล้วเราก็ได้เห็นความโดดเด่นหรือว่าเอกลักษณ์ของแต่ละที่ไปแล้วเหมือนกันนะคะ มีอีกที่หนึ่งค่ะที่อยากจะแนะนำกันอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะคะ ที่วัดแห่งนี้เขาสร้างเมรุค่ะ เป็นรูปตอไม้ขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นสีแบบกระดำกระด่างเหมือนถูกไฟไหม้ไฟเผา เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันค่ะ
เมรุเผาศพรูปร่างแปลกตานี้อยู่ที่วัดอรัญญิก ตำบลแพรกศรีราชา อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท โดยรูปร่างลักษณะภายนอกเป็นตอไม้ขนาดใหญ่อย่างที่เห็น และมีปล่องควันอยู่ด้านบน ผิดกับเมรุเผาศพตามวัดทั่วไป โดยเมรุดังกล่าวนั้นทำมาจากคอนกรีตค่ะ แล้วนำมาปั้นเป็นรูปร่างตอไม้ หลังจากนั้นแกะลายเปลือกไม้เลียนแบบธรรมชาติ ซึ่งก็มีหลายจุดโดยรอบที่มีลักษณะเหมือนถูกไฟเผา เป็นจุดเป็นรอยขนาดต่างๆ บางจุดก็มีสีแดง เหมือนว่าตอไม้นั้นยังติดไฟอยู่ ซึ่งพระอาจารย์สุดใจอธิปัญโยเจ้าอาวาสวัดบอกว่า สาเหตุที่สร้างเมรุเป็นรูปตอไม้ถูกไฟเผาผลาญจนกระดำกระด่างแบบนี้ ทางวัดต้องการให้เป็นปริศนาธรรมแก่ญาติโยม พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานศพ หรือว่ามาทำบุญภายในวัดเพื่อให้ปลงสังเวชพิจารณาว่าสังขารนั้นไม่เที่ยงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า
ซึ่งการสร้างเมรุแบบนี้นะคะก็ทำให้วัดแห่งนี้ค่ะมีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัว แต่นอกจากนั้นนะคะเจ้าอาวาสก็บอกด้วยค่ะว่าต้องการที่จะให้เป็นปริศนาธรรมค่ะ เพื่อให้คนนั้นรู้จักปลงสังขารค่ะ ส่วนตอนนี้ได้เวลาลุยตลาดน้ำอัมพวาแล้วค่ะ เดินกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ชักเหนื่อยค่ะ ขอนั่งพักนะซึมซับบรรยากาศของชุมชนอัมพวันที่ตลาดน้ำอัมพวาแห่งนี้สักครู่หนึ่งแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะ ช่วงหน้า เดี๋ยวช่วงหน้าจะได้ไปพบกับหิ่งห้อยด้วยค่ะ พักกันหายเหนื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาใช้ชีวิตแบบ slow life ใช้ชีวิตไม่เร่งรีบที่ตลาดน้ำอัมพวาแห่งนี้กันต่อค่ะ บางทีการที่เราใช้ชีวิตช้าๆมันไม่ได้หมายความว่าให้เราใช้ชีวิตแบบขี้เกียจนะคะแต่คือการซึมซับสังเกต แล้วก็ลองดูค่ะ อย่างร้านนี้นะคะก็เป็นร้านขนมหวานซึ่งถ้าเกิดเราเดินผ่านเราก็จะเดินผ่านไปแล้วก็รู้แค่ว่ามันเป็นร้านขนมหวานแต่ถ้าเราใช้เวลาคิดพิจารณาสักนิดนึงว่าเขาพยายามที่จะตกแต่งร้านหรือว่ามีสไตล์หรือว่าความประณีตหรือละเมียดในการขายของของเขาหรือว่าในการทำขนมแต่ละชิ้นก็จะทำให้เราได้รู้สึกถึงคุณค่าของสิ่งต่างๆรอบตัวเรามากขึ้นนะคะ
นี่หิ่งห้อย อันนี้ตัวปลอมนะคะ เพราะอีกสักครู่เดียวเนี่ย เราจะไปดูหิ่งห้อยตัวจริงกัน ขอให้เจอหิ่งห้อย
สนุกมากเลย แต่ว่าตลาดน้ำอัมพวาเราต้องพอแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรายังมีคิวดูหิ่งห้อยกันอีกค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมหิ่งห้อยกันเนี่ยนะคะ เราต้องรอให้พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าซะก่อน จะได้ค่ำๆและเห็นหิ่งห้อยชัดๆค่ะ งั้นเดี๋ยวระหว่างที่เรารอพระอาทิตย์ลับฟ้านะคะ เรามาติดตามข่าวสารทั่วประเทศในรอบสัปดาห์กันก่อน สัปดาห์นี้อยากพาคุณผู้ชมค่ะ ไปสัมผัสกับความหนาวที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่มีอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน ยิ่งช่วงปลายเดือนมกราแบบนี้เหมาะกับการท่องเที่ยวมากๆเลยค่ะ
เขื่อนแม่งัดอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีมนต์เสน่ห์ เพราะนอกจากเราจะได้มาเที่ยวพักผ่อน เล่นน้ำ ทำกิจกรรมต่างๆทางน้ำแล้ว เช้าตรู่แบบนี้ก็จะได้ตักบาตรทำบุญด้วยค่ะ โดยจะมีพระสงฆ์จากสำนักสงฆ์ถ้ำแม่กัว ซึ่งอยู่ด้านบนของเขื่อน โดยใช้เวลาเดินทางขึ้นไป สิบ กว่านาที ซึ่งพระสงฆ์จะขับเรือยนต์ออกมารับบิณฑบาตกับนักท่องเที่ยวตามแพต่างๆโดยสำนักสงฆ์แห่งนี้มีพระสามรูปปฏิบัติธรรม โดยท่านจะออกมาทุกเช้าในช่วงหลังออกพรรษาแบบนี้ เพื่อให้ญาติโยมที่มาเที่ยวพักผ่อนได้ทำบุญตักบาตร ซึ่งนักท่องเที่ยวก็สามารถเตรียมข้าวของหรือปัจจัยไปถวายแด่พระสงฆ์ได้เพื่อใช้ในกิจวัตรประจำวัน
เพราะฉะนั้นสิ้นเดือนมกราแบบนี้นะคะใครที่พอจะมีเวลาก็ลองแอวเหนือขึ้นเชียงใหม่ดูนะคะแล้วก็ไปสัมผัสความสวยงามของเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนดูค่ะส่วนวันนี้นะคะข่าวสีสันปิดท้ายของเราค่ะอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะเป็นงานสู่ขวัญข้าวซึ่งที่นี่นะคะเขาก็จัดกิจกรรมแล้วก็มีการฟ้อนรำด้วยล่ะค่ะอยากให้คุณผู้ชมค่ะลองไปดูนางรำเห็นเขาบอกว่ามีเกือบหมื่นเลยนะคะแต่หมื่นอะไรต้องลองไปชมดูค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลสกาดจังหวัดสุรินทร์ จัดงานประเพณีสู่ขวัญข้าวเพื่ออนุรักษ์ไว้ซึ่งประเพณี ในงาน มีการรำวงย้อนยุค ที่เรียกว่า รำของก้า ดูนางรำแต่ละคนแล้ว ยังสวย ยังสาว สาวเหลือน้อย ก่อนขึ้นลำ ต้องมีการวอร์มอัพ กันหน่อย ด้วยการกินหมาก แม่ กำลังใจเพียบเลย ดูลีลาคุณยายแต่ละคนแล้ว เป็นไงล่ะครับ สาวสาว มีหวังอายนะครับ พี่น้อง
คุณผู้ชมพอทราบหรือยังคะว่าอะไรที่หมื่น อายุค่ะอายุของนางรำนะคะรวมกันจะได้หมื่นปีแล้วนะคะแต่ถึงว่าคุณยายเนี่ยนะคะจะอายุรวมกันหมื่นปีแต่ลีลาการฟ้อนรำของคุณยายก็สวยทั้งนั้นเลยแหละค่ะส่วนตอนนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมค่ะไปชมบรรยากาศพระอาทิตย์อัสดงนะคะก่อนที่เราจะไปชมหิ่งห้อยกันอีกอึดใจเดียวค่ะ
คุณผู้ชมคะ และสำหรับผู้ที่พาชลลี่นะคะ ไปชมหิ่งห้อยเมื่อสักครู่นี้ก็คือคุณลุงไพโรจน์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอืม
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะคุณลุง
ครับ
เมื่อกี้เดินชมหิ่งห้อยไปแล้ว
อืม
แต่ว่า ไม่ค่อยไม่ค่อยโชคดีเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นหิ่งห้อยเลยเป็นเพราะว่าอะไรเหรอคะ
ครับ เอ่อช่วงนี้มันเป็นคืนเดือนหงายครับก็ใกล้ๆสิบห้าค่ำมันก็จะแสงสว่างก็จะเยอะไปไปหน่อยนะครับจะเยอะมากความชัดเจนก็ไม่ค่อยมีครับ
อืม อืม แล้วอย่างนี้ช่วงไหนคะดีที่สุด อย่างตอนนี้มันคือปลายเดือนมกราคมใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ครับอ่าช่วงดีที่สุดสำหรับการชมหิ่งห้อยคือปลายฝนต้นหนาวครับประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาครับแต่ที่นี่มีทั้งปีครับมากหรือน้อยมาที่นี่ได้เห็นแน่ๆครับครับ
อืม โห อ๋อค่ะ ทีนี้มาเข้าเรื่องของหิ่งห้อยกันนะคะ
ครับ มันเป็นอ่าสัตว์ที่บอกไม่ได้ว่า จะจะมีมากมีน้อยตอนไหนเพราะว่าเขามีการเกิดมีการตายทุกวันครับมีเกิดมีตายทุกวันครับ
อืม คือหมายถึงว่าวัฏจักรวงจรชีวิตของมันสั้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ ครับอยู่ได้ไม่เกินสิบห้าวันครับ สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็จะตายแล้ว
หิ่งห้อยนี่มันกินอะไรเป็นอาหารอะ
หิ่งห้อยถ้าเป็นตัวโตเต็มวัยนี่จะกินน้ำค้างอย่างเดียวจนตาย เพราะว่าเขาสะสมพลังงานตอนเป็นดักแด้นะเต็มที่แล้ว
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นหิ่งห้อยโตเต็มวัยจะไม่กินอาหารเลยนอกจากน้ำค้างอย่างเดียวจนตาย
อย่างแสงที่เราเห็นเนี่ยนะคะหิ่งห้อยให้มันระยิบระยับเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรเหรอคะ
แสงของหิ่งห้อยมันเป็นสารชนิดหนึ่งนะครับอันนี้นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าเป็นสารชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าสารลูซิเฟอรินลูซิเฟอรินมันไปทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ
อืม
แล้วไปไปทำการบีบเซลล์ประสาทของหิ่งห้อยให้ทำให้เกิดการกระพริบแสงขึ้นนะครับแสงของหิ่งห้อยจะสว่างไม่เท่ากันนะครับสังเกตง่ายๆถ้าตัวไหนแสงสว่างจะใสๆนวลๆอันนี้คือเป็นตัวผู้นะครับเพราะตัวผู้แสงสว่างที่ก้นเขาเนี่ยจะมีสองปล้องนะครับสังเกตดูง่ายๆคือจับเขาหงายท้องดูที่ที่ใต้ท้องเขาจะมีขีดเดียวแสงสว่างเขาเป็นใสๆขีดเดียวคือตัวเมียนะครับแสงสว่างจะน้อย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ลองมาดูแล้วกันนะคะเป็นการท่องเที่ยวทางเลือกใหม่สำหรับคุณผู้ชมเชิงอนุรักษ์ด้วยนะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงมากๆนะคะที่ให้ชนได้รู้จักกับชีวิตของหิ่งห้อยมากขึ้นแล้วก็ได้ข้อคิดหลายๆอย่างจากการชมหิ่งห้อยในค่ำคืนนี้ขอบคุณนะคะ
อืม เชิงอนุรักษ์ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับการใช้ชีวิต slow life กับรอบเมืองไทย Variety ที่อัมพวาในวันนี้ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตช้าๆ เปลี่ยนพฤติกรรมที่เร่งรีบแบบสังคมเมืองของเรา แล้วก็มาสัมผัสและชื่นชมความงามของธรรมชาติแบบนี้ แค่นี้ชีวิตเราก็มีความสุขแล้วนะคะ ซึ่งแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงของเรา ก็สอดคล้องกับแนวคิด slow life นี้นะคะ ทั้งการใช้ชีวิต แนวคิดหรือว่าความยืดหยุ่นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปีใหม่แบบนี้ลองเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณดู ใช้ชีวิตช้าๆ แล้วใส่ใจทุกรายละเอียดให้มากขึ้น แค่นี้คุณก็จะมีความสุข อย่าลืมนะคะว่าเวลาของทุกคนมีเท่ากัน แต่ว่าเวลาของแต่ละคนนั้นจะมีคุณภาพแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้ชีวิตอย่างไรค่ะ และการเดินทางที่อัมพวาของเราในวันนี้นะคะ ก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะใช้ชีวิตช้าๆ เพื่อให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ใส่ใจทุกรายละเอียดด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการได้นะคะ ผ่านทางแฟนเพจของเรารอบเมืองไทย Variety นะคะ ก็แนะนำติชมกันมาได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่สุดสัปดาห์หน้า ราตรีสวัสดิ์ค่ะ